สุดท้ายอยากฝากอะไรไหมครับกับในช่วงนี้เลยครับ
สุดท้ายอยากฝากอะไรไหมก็ ไม่มีอะไรนะก็อยากจะกลับมาเตะบอลกันเร็วๆตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม
ครับ อืมอืม
ก็ เอ่อสถานการณ์โควิดมันมันเป็นสถานการณ์พิเศษซึ่ง ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วก็เกิดแล้วก็เดือดร้อนกันทั่วโลกนะ
ครับ
แต่วิธีการต่างๆที่จะทำให้คนเราเดือดร้อนได้ น้อยที่สุดเนี่ยมันก็ต้องรับฟังกันทุกฝ่าย เพื่อจะให้หาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาแล้วหาวิธีที่จะทำให้ ให้ไอ้สิ่งที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันมันคลี่คลายโดยเร็ววัน ฟุตบอลก็เช่นกันซึ่งฟุตบอลเนี่ย
ครับ
ทีมระดับ T1 T2 ก็เขาก็เงินเดือนเยอะพอสมควรใช่ไหมเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพออยู่ได้จาก T3 T4 เนี่ย มันยังพูดตรงๆยังไม่อาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืมอืม
เอ่อมันก็ตรงนี้ก็ต้องประคับประคองสมาคมช่วยประคับประคอง ซึ่งสมาคมก็ประคับประคองอยู่แต่
ครับ
ต้องประคับประคองยังไงที่จะทำให้ T3 T4 เนี่ย รอดในปีนี้และ มีอนาคตในปีหน้าด้วยนะในปีในปีนี้รอดในปีนี้คือทำทีมได้แล้วปีถัดไปก็สามารถที่จะมี มีงบประมาณในการทำทีม หรือทำทีมยังไงให้มันยั่งยืนไม่ไม่อยู่ดีไม่ยุบไปหรือ หรือเดือดร้อนทั้งนักบอลทั้งเจ้าของทีมนะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ก็อยู่เนี่ยแหละก็สมาคมก็ก็รับฟังอยู่ตรงนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า ทำต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วทำให้มันมัน มันได้ผลจริงๆเนี่ยใช่ไหม
อืม
ซึ่งหลายทีมก็บอกแล้วว่า จะรวมปีหน้ารวมแม่ถ้าปีนี้ก็ไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
ซึ่งก็เป็นเหตุผลนะฮะ
ครับ
ทุกทุกทุกทีทุกคำพูดที่บอกมาของคนรวมกับไม่รวมเนี่ยมีเหตุผลอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะ
อืมอืม
เอ่อที่ที่ที่บอกไม่รวมเขาก็มีเหตุผลซึ่งเขารับฟังได้คนบอกรวมก็รับฟังได้
อืม
แต่ว่า สุดท้ายก็อยู่ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองแหละที่จะ
ครับ
รวบรวมทุกประเด็น ที่ได้สะท้อนมาเนี่ย
อืม
เอามาเป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลของประเทศไทยได้
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะ ซึ่งที่จะทำเป็นข้อกำหนดออกมาทุกอย่างมีดีมีเสียแต่ว่าทำยังไงตรงเนี้ยแล้วก็
ครับ
พูดตรงๆนะตอนนี้ก็ใจร้อนอยากอยากให้ได้ข้อสรุปโดยเร็ว
อืม
เพื่อจะได้วางแผนถูก
ครับ
นะซึ่งการรวมในการประชุมเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะตอนนี้ว่ามันเกิดไอ้ social distancing ด้วยกัน
ครับ
รักษาระยะห่างกันด้วยแต่ถ้ารู้ ภายในระยะเวลาพอสมควรเนี่ยสามารถสามารถวางทิศทางได้นะสมมติว่าคุณลดต่างชาติลงไปเนี่ยโอเคต่างชาติแพงนี่จ้างคนไทยได้ที่เหลือได้
อืม
ใช่ไหมถ้าเอาคนไทยต่างชาติอยู่ไอ้คนไทยที่เหลืออาจจะต้องโดนออกจากทีม
ครับ
ใช่ไหม มันก็ตรงนี้เขาจะได้ชั่งน้ำหนักถูกว่าเงินกูไม่พอกูจะเอาต่างชาติออกหรือจะเอาคนไทยออกอะไรเงี้ยมันเป็นมันจะเป็นการวางแผนที่ที่ทำให้ทุกคนได้
อืม
ได้รู้ รู้ว่าทำยังไงให้ทีมมันรอดต่อไปได้ นะ
ครับ
แล้วนักบอลก็นักบอลก็ตอนนี้ก็หลายคนก็เดือดร้อนกันมาก ซึ่ง เอ่อเจ้าของทีมกับนักบอลก็ต้องมาคุยกันหาวิธี
อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันน่ะ
ครับ
เพื่อจะให้ให้ทุกคนรอดปีนี้ไปได้เพราะว่าตั้งแต่เกิดมามันไม่มีอะไรที่เดือดร้อนเท่าช่วงนี้แล้ว เนาะ
ครับ
ผมก็ทำได้เท่าเท่านี้แหละก็ถามว่าเครียดไหมก็ก็
โอเค
ก็เครียดอยู่แต่ถามว่าทีมโชคดีที่แปดริ้วใน ไม่วางรากฐานตรงนี้ทำให้ปัญหาในการของทีมมันส่วนตัวมันน้อยแต่ว่าก็เป็นอดเป็นห่วง
ครับ
น้องๆนักบอลไม่ได้เพราะแต่ละคนมันก็ อาชีพนักบอลก็ก็ลำบาก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันหมาหมาหมา ไล่เนื้อจริงๆแต่ว่า หลายคนแปดริ้วมันก็มีดีถามดีอย่างหลายคนมีอาชีพ ประจำอยู่หรือเรียนหนังสืออยู่เนี่ยอย่างเป็นแปดริ้วเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ก็มีที่พักมีที่กินให้เขาแล้วพ่อแม่ก็ส่ง support มาหาที่เรียนให้เขาเนี่ย
อืม
เราก็ ส่วนกลุ่มนี้ก็ไม่เดือดร้อนนะใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนกลุ่มที่อาวุโสหน่อยก็จะเป็นกลุ่มที่มีงานทำรับรองอยู่ ตรงนี้ก็จะไม่เดือดร้อนมากนะส่วนอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นพวกต่างชาติกับซุปตาคือตัวนักบอลแบบ full time จริงๆ กลุ่มนี้ถามว่าเดือดร้อนไหมมันก็ทีมอื่นก็เดือดร้อนแต่ทีมผมมันก็ ยังอยู่ยังกินอยู่กับผมมันก็ก็เดือดร้อนไม่มากนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ก็ แต่ละทีมอะเนาะหาวิธีกันแล้วกัน
ครับ อืม
ถามว่าอึดอัดไหมอึดอัดกันทุกคนแหละพูดไม่ออกว่าตอนไหน <laughs> หลายเรื่อง เนาะ
<laughs> โอเค
เออ
ครับ
พูดมาก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยแม่งวน
อืม
วนวนวนด้วยความอึดอัดใจกันเนี่ยใช่ไหมทุกเรื่องมันมันอยากหาทางออกกันทุกเรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าพอหาทางออกได้แล้วก็ขอให้มันเดินต่อไปได้ด้วยดีเนาะ
ครับ
เออ เออก็พูดวนๆหน่อยเพราะไม่รู้แต่มันก็วนๆอยู่เรื่องเนี้ยอยากให้
นะครับ ครับ
Football มันมันเดินต่อไปได้อะแล้วก็เห็นทุกอาชีพอ่ะมันตันกันหมดอ่ะ
ครับ ครับ อืมใช่
มองมองมองไปที่ไหนเขาก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า
ครับ
นะโดยเฉพาะคนชั้นชั้นล่างเนี่ย
ครับ
เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหเขาเขาไม่รู้จะเขาจะทำอะไรได้ที่เขาจะทำให้ชีวิตมันเดินต่อไปได้
อืม ครับ
ใช่ไหม แต่พอเราเราเห็นหลายมิติเราก็ทำให้เราอดเครียดด้วยไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
ก็ทุกการเปลี่ยนแปลงมีเหตุผลทั้งหมดนะครับ
อืมก็ว่ากันไป เออต้องผมก็
อืม
พูดตลอดมันต้องอดทนเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมต้องอดทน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 อย่างเดียวเท่านั้น
โอเคครับพี่
เนาะ
ขอบคุณมากครับวันนี้
อ่า โอเคโอเค
ที่มาคุยกันครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ